คราวนี้เราก็จะมาดูวิธีการ ได้การ์ด3ดาวหรือว่า มีโอกาสได้มากขึ้นเมื่อกี้อ่ะเพิ่งได้ไปเลยนะเพิ่งได้การ์ด3ดาวเลยนะ แคปไม่ทัน ก็ตี3ตัวแล้วกดสู้กับบอสเลยแต่บอสมันจะโจมตีแรงหน่อยนะทำให้ดูนี่ก็ตรงนี้ก็ตรงนี้ เก็บให้ได้3อันก่อน เดี๋ยวเราเก็บอีกอันหนึ่งแล้วก็ไปเลยนะทิ้งเพื่อนเลย เนาะ นี่ได้เวลาทิ้งเพื่อนแล้ว ปั๊บไปเลย ไม่ต้องเก็บถึง9นะ แต่บอสมันจะเก่งหน่อย
จะซื้อไข่ต้ม ไม่ใส่อะไรเนี่ย ใส่ไข่ต้มลงไปด้วยนะ
นอนไปแล้ว1ถ้าเก็บครบนี่เพื่อนเพื่อนไม่มีใครนอนเลยนะ เก็บไม่ครบนี่เพื่อนนอนนะ โหแรงแรงนอนไป2เนี่ยเห็นป่ะ3ดาว2ใบติดละ ตะกี้แคปไม่ทันนะเดี๋ยวใบหน้าอาจจะไม่ได้3นะอาจจะมันก็สุ่มอยู่1 2 3แต่ว่ามันได้ติดติดกันเลยนะ ผมทำแบบนี้มาหลายทีแล้วไอ้ทิ้งเพื่อนเนี่ย อาจจะดูนิสัยไม่ดีแต่ว่าลองเอาไปทำกันดูนะ เดี๋ยวลองอีกที เนี่ยให้ดู การ์ด เนี่ย4ใบที่เล่นไปเห็นป่ะ3 3 2 1เห็นป่ะ ลองกดดูนะ ไอ้ปุ่มทิ้งเพื่อนเนี่ยปล่อยให้เพื่อนเก็บเอง ไม่ต้องไปเก็บถึง9นะ เดี๋ยวมาดูอีกรอบ โอ้ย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  ไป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  อย่าชนกู สองละสองละสองละ โอ้ยโอ้ยโอ้ไอตัวใหญ่ ปั๊บไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว ปล่อยเพื่อนร่วมชะตากรรมกับน้องหมี โอ้นอนไวมากเลย3ป่ะเนี่ย ถ้า3นี่เฮเลยนะเห็นไหม3ดาว3ใบติด แล้วก็1 2เห็นป่ะสูตรนี้ลองไปใช้สูตรทิ้งเพื่อนนะฝากไว้ด้วย กดแชร์กดแชร์